สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ฟางมีรถ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด นะคะ สีดำเพิ่งเข้ามาใหม่สวยๆเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าเลขไมล์นะคะ ไม่ถึง หนึ่งแสน กิโลนะคะ ลูกค้า เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน กว่าโลเท่านั้นค่ะ ราคาตั้งขายนะคะ อยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจหรือว่ากำลังมองหา Toyota Corolla Altis อยู่นะคะ บอกเลยว่าคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ ลูกค้าจะได้ไปพร้อมกับป้ายทะเบียน เจ็ดกไก่ทอถุง แปดเก้าสี่แปด กรุงเทพมหานครค่ะ กระจังหน้านะคะ โครเมียมสวยๆเลย มาพร้อมกับไฟหน้า multi-reflector นะคะ ไฟ Daytime Running Light ไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ในชุดโครมเดียวกันค่ะ ในส่วนของกันชนด้านล่างนะคะ ได้เป็นสีดำนะคะ สวยๆแบบนี้เลย เหลี่ยมสันรถคมชัดเจนนะคะ ลูกค้า ถัดมานะคะ ในส่วนของล้อแม็กได้เป็นแม็ก two-tone นะคะ อัลลอยขอบ สิบหก นะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ แม็กเดิมแท้โรงงานนะคะ ไม่มี อ่า รอยขีดรอยขูดใดๆเลยนะคะ สวยๆเลย ถัดมานะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยค่ะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ได้ทำการล้างหรือว่าปรับสภาพใดๆนะคะ อันนี้ได้เป็นระบบกุญแจคีย์เลสด้วยนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานทุกบานค่ะ กระจกเดิมแท้โรงงานทุกบานนะคะ รับประกันโครงสร้างไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ เล่มไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอนนะคะ เหลี่ยมสันรถนะคะ คมชัดเจนสวยๆเลย ใครที่กำลังมองหา Toyota Altis สีดำอยู่นะคะ บอกเลยคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ไม่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ ไฟหลังนะคะ โคมเดิมโรงงานนะคะ ใสๆเลย ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟทับทิมค่ะ โลโก้ตัวอักษรนะคะ ติดอยู่ครบนะคะ ติดอยู่ชัดเจนเลย กระจกหลังนะคะ ก็เดิมแท้โรงงานนะคะ ในส่วนของรายละเอียดภายในนะคะ มาพร้อมกับยางอะไหล่นะคะ เครื่องมือแม่แรงอุปกรณ์นะคะ มีมาให้ครบเลย รอยซีลสีเปลือกไข่นะคะ เดิมแท้โรงงานแน่นอนนะคะ เม็ดอาร์ตกลมๆสวยๆแบบนี้เลย สวยๆเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับนะคะ ไม่มีถูกไขเลยนะ หัวน็อตสวยๆเลยนะคะ ไม่มีขยับไม่มีถูกไขค่ะ รอยซีลนะคะ เดิมโรงงานนะคะ เล็บจิกติดแบบนี้นะคะ รอยซีลนิ่มๆแบบนี้นะคะ เดิมโรงงานแน่นอนนะคะ รถไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะคะ ลูกค้ารับประกันเลย สามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยนะคะ ลูกค้า ใครที่สนใจนะคะ สามารถทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลยค่ะ หรือว่าจะเข้ามาดูรถจริงได้ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีนะคะ เปิดทำการทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นนะคะ ลูกค้า อ่านี้ในส่วนของรายละเอียดภายในนะคะ บอกเลยว่าเบาะหนังตึงๆเลยนะคะ สวยๆเลย เบาะหนังสีเบจนะคะ ตึงๆไม่มีช้ำเลยนะคะ อันนี้ขนาดยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ลูกค้า บอกเลยว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ คันนี้สวยๆเลย ด้านในมาพร้อมกับช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ สองจุดค่ะ ได้เป็นเครื่องเล่น ซี ดี ยู เอส บี นะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ระบบ พุชสตาร์ทนะคะ ฝ้าเพดานด้านบนนะคะ ไม่มีรอยขีดรอยขูดนะคะ ไม่มีรอยยัน สวยๆเลยนะคะ คันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ยังไม่ได้ล้างเลยนะ เพิ่งขับเข้ามาถึงบริษัทเลยนะคะ คันนี้ เบาะหนังสีเบจนะคะ ตึงๆเลยค่ะ ไม่มีช้ำเลยนะคะ เบาะไม่มีช้ำเลย หัวน็อตตามซอกประตูต่างๆนะคะ ไม่มีถูกไข เพจรถปีรถนะคะ ติดอยู่ชัดเจนค่ะ รถปี สองพันสิบแปด นะคะ ไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน โลนะคะ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ไมล์น้อยมากๆเลยนะ ได้แคมเปญดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดห้าเก้า ด้วยนะคะ ลูกค้าคันนี้ อ่ะเดี๋ยวฟางพาดูในส่วนของโครงสร้างหน้าตัวรถต่อเลยนะคะ ในส่วนของโครงสร้างหน้าตัวรถนะคะ ลูกค้าคันนี้จะได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ สี่สูบนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆเลยค่ะ ไม่มีคราบไหลเยิ้มของน้ำมันเลยนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ล้างเครื่องยนต์เลยนะคะ สีมาร์กนะคะ จากโรงงานก็ยังคงติดอยู่ชัดเจนนะคะ คานหน้าสวยๆเลย คานหน้าสวยๆเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีถูกไขไม่มีขยับค่ะ หัวน็อตไม่มีถูกไขไม่มีขยับเลยนะคะ แผ่นกันความร้อนใต้เครื่องก็ยังคงสภาพดีอยู่เลยนะคะ สติกเกอร์มอกจากโรงงานติดอยู่ชัดเจนค่ะ สวยๆเลยนะคันนี้ใครที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง ห้า สาม เก้า สาม หก หก นะคะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะ คันนี้ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพันสิบแปด ราคา สี่แสนเก้าห หมื่นเก้าพัน นะคะ เลขไมล์ใช้งานไปอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน กว่าโลเท่านั้นนะคะ รถรับประกันโครงสร้างไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำแน่นอนนะคะ เล่มไม่มีชำรุดสูญหาย สามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ฟางต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ